งามครับผม เอาเป็นเห็ดแดงนะครับ ดอกงามเลยครับปานเห็ดกอ ครับเป็นหูกสีสมบ้านครับบัดนี้ สี่หาดอกเนาะครับ บ่ได้มาครับผมเป็นเห็ดหลงเหลืองอีกสองจุ่มครับผมนี่ไข่หนึ่งครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแหละครับผมที่เขามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าสุผู้สุคนละครับผมบ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะครับผม มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่า หาซองเมืองเห็ดอีกคือเก่าครับผมช่วงนี้ก็เห็ดไว้เนาะครับผมเห็ดออกบ่หลายครับผม เมื่อวานกับบ่มานเนาะครับผมเลยไปหาหน่อไม้ครับผมวันนี้ก็ไปลุ้นกันครับว่าสิมีเห็ดหยังออกพอได้เก็บไปเนาะครับมื้อนี้ครับพิกัดเฮามาป่าบ้านน้องเมฆครับผม ไปเลยครับไปลุ้นกันครับ ครับผมดอกแรงมันของเสาร์มื้อนี้ครับผม เมื่อคืนฝนตกดินก็เบิดขึ้นเนาะครับผม เห็ดกอดอกงามครับผม ครับเป็นเห็ดไข่เขียวครับ ดอกงามเลยครับ โอ้ยครับ ครับผมเป็นเห็ดหลงเหลืองอีกสองจุ่มครับผมนี่ไข่หนึ่งครับผม แต่ออกบนหลายเนาะครับผม เก็บหมองเก่าครับหมองเคยเก็บครับผม ดอกงามเลยครับ ครับผม ครับเป็นหูกสีสมบ้านครับบัดนี้ สี่หาดอกเนาะครับ บ่ได้มาไม้นี่ หลายมือครับบาน ว่านหาก็บ่ได้ครับเลยไปหาหน่อไม้ครับผมว่าน วันนี้มาลุ้นน้ำกันอีกคือเอาครับผม ว่าสิได้เฮ็ดบ่เนาะครับมานี่ ครับผมเฮ็ดหมูบานครับ เป็นเห็ดหูขาวครับจุ่มหนึงครับผม ครับ เอาเป็นเห็ดแดงนะครับ ดอกงามเลยครับปานเห็ดกอครับผม เป็นเห็ดแดงนาอีกแล้วครับผม เอาอีกสองดอกครับผม ครับ อีกดอกครับผมงามๆเลยครับโอ้ยครับผม ครับดอกนี้แห้งใหญ่แห้งครับผมโอ้ยครับเป็นเห็ดแดงนาครับผมว่าเป็นเห็ดกอครับผม ครับโอ้สองจุ่มครับดอกหน่อยก็มีครับผม นี่ครับผม จุ่มหน่อยกันครับ ตัวของหามาอีกครับดอกหนึง ยังแกะไปเนี่ยครับผมดอกนี้ ครับอีกสองดอกครับหอยมันกินครับผม ครับ ดอกยังงามครับผม ครับนี่ดอกครับ กำลังจะโผล่ขึ้นมาใหม่ครับผมนี่ แต่พี่ตองงามๆเลยครับโอ้ยครับ เอาเป็นเห็ดกอแดงเคลื่อนครับผมเพิ่น อีกดอกครับผม นี่ สองดอกครับ แต่ว่าเปื่อยแล้วเนาะครับ ดอก ครับ มีแต่ดอกงามครับ เป็นเห็ดคุกครับผม โอ้ยครับ มีดอกบานใหญ่ครับ แนวขาวเลย ครับ เป็นเห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินครับ ดอกงามเหมือนกันครับ ครับ ดอกยังแข็งงามอยู่ครับผม ออกยาวมาพี้ครับผม พี้ครับ สองดอกเรียงกันงามๆครับนี่ อีกดอกหนึ่งครับผม อีกสามดอกครับผม สองดอกครับผม อีกสี่ดอกเรียงกันเลยครับผม ช่วงนี้ก็เห็ดบ่หลายเนาะครับ เห็ดหน้าขาวก็ดีกันครับผม ครับผม ดอกงามเลยครับ ในโพนครับผม อุ้ยครับ เห็ดหน้าขาวก็เริ่มเห็นแน่นะครับผม อีกสองดอกครับผม ออกในโพนดอกงามเลยครับ ครับผม อีกดอกครับผม โอ้ ดอกงามเลยครับ เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินครับผม ก็อีกสามดอกครับผม โอ้ ดอกงามเลยครับ กลางโพนครับผม ครับ เป็นเห็ดขาวดินนี่ครับผม ดอกงามคือเก่าครับ ครับ อีกดอกครับผม โอ้ย ดอกงามเลย ช่วงนี้เห็ดบ่หลายเนาะครับ เห็ดขาวดินก็ได้ดีกันครับผม แกงแซ่บคือกันครับผม ครับ ครับ อีกดอกครับผม ครับ ดอกงามครับ เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินครับผม เริ่มเห็นแน่ครับ เห็ดหน้าขาวขาวดินครับ โอ้ ครับ อีกดอก ครับ จูมก็มีครับ ดอกน้อยครับผม ดอกงามเลย ครับ อีกสองดอกครับผม ถัดกันไปครับ ดอกงาม ครับอีกสามดอกเฮียงกันครับผมโอ้ยงามเลยครับ เห็นหลายแน่แล้วครับเห็ดขาวดินครับเห็ดหน้าขาวเนาะ ครับผมอยู่นี่อีกสองครับผม เริ่มเห็นเป็นหมู่เป็นหยังแน่แล้วครับผมเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินครับผม จูมหน่อยครับผม ดอกเรื่องพูนเลยครับผม ดอกงามครับ เป็นเห็ดแดงครับ ครับ เอาเป็นสัญญาณดีแล้วครับผม น่าจะได้เก็บไปเรื่อยแล้วครับเห็ดครับผม อีกดอกครับผม เริ่มเห็นหลายแล้วครับ เริ่มมีจูมน้อยๆน้ำครับ นี่ครับผม เหลือครึ่งครับดอก อีกดอกครับผม ครับดอกงามเลยครับเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดินครับผม ครับโอ้ยครับ พี่ครับผม ดอกหน่อยก็มีครับออกใหม่ครับผมนี่ ครับอีกดอกครับ ผมโอ้ยดอกสวยๆเลยครับผม ขมวนพูดนี่ครับผมนี่ อีกดอกครับผม ครับ ออกใหม่ครับงามๆเลย อยู่ใต้ใบไม้ครับผมพูดครับผม เอา นี่ครับผม ถัดกันมาครับสองดอกงามเลยครับ ครับผม คุณครับ แถวยาวเข้าไปเลยครับผมอุ้ยครับ มือนี้ ส่วนมากจะเป็นเห็ดหนาขาวแล้วครับ มัน ก็หมานเนาะครับ คุณครับ ผม มีแต่ดอกงามครับ ครับข้างหน้าไป 3-4 ดอกเลยครับ อีครับผม สองครับอยู่นี่ นี่ครับ ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ 3 โมงกว่าแล้วครับผม ก็เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ ว่าได้เห็ดหยังแน่เนาะครับผม นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ เป็นเห็ดแดงครับ เห็ดละโงกก็ได้ครับ บ่หลายดอกปานใดครับผม กับเห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินครับ เห็ดกอนำครับผม เห็ดแดงหนานำครับผม ครับ ผลงานมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ก็มักฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับผม จากช่องเลาะอีสานครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าทุกคนที่เข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม อยู่ดีมีแฮงกันสู่คู่สู่คนครับผม สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม